แล้วจะบอกเลยว่าก่อนเสร็จร้านเนี้ยออยอะเดินมาร้องไห้ที่ร้านเนี้ย ตลอดเลย
เหรอ
เออคือมันหมายถึงว่าเวลาตอนที่เราเจอปัญหา แล้วก็มานั่งมองแบบเสาทุกต้นไอ้เวลาพูดตอนนี้มันดูตลกนะแต่ตอนนั้นอะตอนไม่เหนื่อยจะรู้สึกว่าไม่อยากไปต่อแล้วอะ
เออ เออ
ค่ะสวัสดีค่ะออยนะคะหรือที่หลายคนจะรู้จักในชื่อของออย ME AURA ค่ะ
ซึ่งน้องออยก็มีออร่าจริงๆตอนนี้
โอ้ยอบรับก่อนนะ
โอ้ดู ดูดูดูโอ้โหดูแต่งตัว
อบรับก่อนนะ <laughs>
อันนี้แบบเจ้าหญิงเนาะอันนี้แบบโฮ
ลูกคุณ
เออลูกคุณลูกใครลูกคุณ
คุณอะไร
<laughs> อันนี้แบบ homeless มากเลย แล้วน้องออยเนี่ย เป็นคนขอนแก่นไหม
จริงๆเลยใช่ไหมพี่
เออเอาจริงๆเลย
พื้นฐานดั้งเดิมไม่ใช่คือจริงๆเป็นคนนครนายก
อือหือ
แต่ก็ด้วยความที่ว่าตอนม.4 อ่ะออยก็ได้เหมือนอาน่ะไม่มีลูกอาก็เลยอยากให้เรามาอยู่เป็นเพื่อนก็เลยได้มาสอบเข้าที่ขอนแก่นตอนม.4
อ่า อ๋อ
แล้วก็ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็คืออยู่เป็นคนขอนแก่นยาวเลยค่ะ
อ๋อ อยู่ขอนแก่น ยาวเลย
ใช่
พูดภาษาอีสานได้ไหมตอนเนี้ย
ก็ได้จักหน่อย
แล้ว อันนี้ไม่จักหน่อยแล้วล่ะจริงๆสำเนียงอะไรมาเต็มมากเลย
จักหน่อยจักหน่อย เออ
ก็เลยใช้ชีวิตอยู่ที่นี่มาตลอดตั้งแต่ม .4 ใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่
แล้ว เนี่ยทุกวันนี้ทำมีออร่าเนาะใช่ไหมมีออร่าเป็นลักษณะเป็นสปา
ครับผม
ดูแลเกี่ยวกับ wellness เนาะครบวงจรใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มาเริ่มทำตรงนี้ได้ยังไง
เอาแบบพื้นย้อนเท้าความไปเลยนะ <laughs> จริงจริงๆอ่ะต้องบอกก่อนว่าตั้งแต่ออยเรียนจบมาออยยังไม่เคยทำงานประจำเลยนะพี่
ได้เลยเอาเลย อืม จริงไหม
ใช่เพราะว่า
พี่รู้จักออยอ่ะออยเป็นฟรีแลนซ์เป็นพิธีกร
ตอนไหน <laughs> เออ
เอออันนั้นยังไม่จบออยยังไม่จบด้วย
ใช่ใช่
ใช่ไหมทำงานตั้งแต่สมัยเรียน
เริ่ม เริ่มรับตั้งแต่แบบว่า rate แบบเบี้ยน้อยหอยสังอะ
จำได้รู้ฉันรู้ฉันรู้
rate 700 บาทฉันตั้งแต่ยาวถึงเย็นเลย
ฉันรู้ฉันถ่ายรูป 1,500เธอพิธีกร800
เออ <laughs> ดิว
<laughs> เออเราก็เจอกันอยู่งานอีเวนต์นั่นแหละเออ
ใช่ใช่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของออยก็คือตอนทำพิธีกร
อ่าฮะ
ก็คือค่อยๆเริ่มจากการทำพิธีกรมาก่อนแล้วเราก็เหมือนกับเหมือนเราสะสมประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยเนาะของเรามาเรื่อยๆแล้วทีนี้มันก็เลยเหมือนกับถึงจุดหนึ่งของออยอ่ะพี่เขียวคือคนทำงานพิธีกรอ่ะไม่ได้มีงานทุกวันเพราะเราไม่ได้ทำงานประจำถูกต้องปะ
อือหือ อือหือ ใช่ใช่ใช่เราคือฟรีแลนซ์เราคือฟรีแลนซ์ใช่ใช่
เออ ใช่มันก็จะแบบมีงานเป็นช่วงๆช่วงไหนที่เป็นแบบว่าช่วงแบบว่าพีคๆหน่อยก็จะรับงานเยอะๆแต่ช่วงไหนไม่มีก็คือนอนเกาพุงอยู่บ้านเลย
อือหือ ใช่ ใช่ไม่มีเลย
เออ นั่นแหละ
ไม่มีงานไม่มีเงินด้วย
ใช่
<laughs> เรื่องของเรื่องอ่ะเออ
มันก็เลยทำว่าเอ้ยเราทำอะไรที่มันไม่ใช่แค่พิธีกรได้บ้าง
อือหือ
แล้วด้วยความที่ว่าเราอ่ะจบการโรงแรมการท่องเที่ยว
อือหือ
ของมขนี่แหละแล้วตอนฝึกงานอ่ะออยเลยได้ไปฝึกในส่วนของสปา
อือหือ อ๋อที่ไหนที่ไหนบอกได้ไหม
ที่ภูเก็ตค่ะ จะบอกว่าหลังจากจริงๆเนี่ยตั้งใจจะไปตอบแทนพระคุณของเขามากๆเลย
อ๋อ
เพราะว่าเขาทำให้เราได้แบบมีวันนี้ แต่ว่าโรงแรมนั้นปิดตัวไปแล้ว
อ๋อ เอาเหรอเอา
ใช่ใช่ใช่
เออ
ก็เลยไม่ได้กลับไปตรงนั้นอีกก็เลยมันเหมือนกับเราเคยได้ฝึกงานตรงนั้นแล้วเราเป็นคนรักสวยรักงามไงพี่
อ่าฮะ อือฮึ
ก็เลยเออเฮ้ยเอาไงดีว่าหรือว่าเราจะเปิดร้านขัดตัวครั้งแรกเลยอะอยากเริ่มต้นจากการขัดตัวก่อนเพราะว่าไปขัดมาหมดเนี่ยพี่ทุกที่เลยที่ปังที่ดีถูกแพงไปหมดเลย
อือฮึ อ่าฮะ อ๋อ คือเราก็ต้องดูแลตัวเองเพราะเราเป็นพิธีกรเราต้องขายหน้าตาด้วยแหละรูปร่างหน้าตาผิวพรรณอยู่แล้วใช่ไหมเออเออ
ใช่อ่า ถูกต้องถูกต้อง ใช่ค่ะก็คือไปพยายามหาวิธีการดูแลตัวเองนี่แหละจนสุดท้ายเราก็เลยอ่ะเรา
อืม
งั้นเราจะลองทำร้านสปาแล้วกัน
อ่าฮะ
ซึ่งก็เริ่มจากการเป็นแบบบ้านไม้เล็กๆกับพี่
อ่าฮะ
ที่มันไม่มีอะไรเลยอะ
แล้วองค์ความรู้อันนี้เราเอามาจากไหนหมายถึงแบบว่าเราเป็นลูกค้าเราได้ไปทำถูกไหมแต่เราจะทำให้คนอื่นเนี่ยเออไปเอาความรู้ตรงนี้มาจากไหน
ครับ อ่า โอเคอ่ะมันก็เป็นการครูพักรักจำ
เออ อ่า
จากตอนที่เราอะไปทำสปาในแต่ละที่ด้วย
อ๋อ
แล้วสองอะเราจบการโรงแรมการท่องเที่ยวตอนที่เราฝึกงานอะความโชคดีของออย
อือฮึ อ่า
ก็ได้ฝึกงานในส่วนของสปาคนเดียวในรุ่น
เอาจริงไหมคือในโรงแรมนั้นออยไปทำตรงสปาพอดี
ใช่ คนเดียวเลย คนอื่นเขาไปทำ F&B ไปทำเป็นเฮาส์ไปทำอะไรเงี้ยแต่เราอะได้เลือกไปลงในสปา
โอ้โหสุดยอด อ่าใช่ใช่ใช่ น้อยมากนะจริงๆอ่ะ
จริง เฮ้ยพี่แต่มันเป็นเรื่องดึงดูดกันนะของพวกเนี้ยเออแล้วเราก็เลยเหมือนได้ฝึกตรงนั้นเสร็จแล้วพอเรามาเปิดร้านจริงๆเราก็ไปเรียนเพิ่ม
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม อืม
เราต้องการจะหาความรู้เพิ่มไม่งั้นเราเอามาสอนคนไม่ได้
อ๋อเออเราก็ต้องสอนพนักงานเราด้วยใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่
อันนี้แอบถามนิดนึงทำตอนแรกเนี่ย มีพนักงานไหมแบบตอนเปิดได้มีพนักงานไหม
โอ้โหพี่พนักงานเยอะจะตาย
เหรอ
ออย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 พี่จะเอาอะไร
<laughs> โอ้โหเหนื่อยดีอย่างเงี้ย
แต่ว่าจริงๆจริงๆอ่ะจุดเริ่มต้นจะมีออยแล้วก็เพื่อนที่เป็น partner
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วก็มีน้องสาว
อือฮึ
แล้วก็ไปจ้างเด็กที่จบจากศูนย์การนวดตอนนั้นเริ่มต้นจริงๆมีแค่4 คน
อืมก็คือแบบ
ใช่
คล้ายๆศูนย์ฝึกอาชีพอย่างนี้ใช่ไหม
ถูกถูกค่ะที่เขาเหมือนจบในเรื่องของนวดแล้วเราก็มาสอนสปาเขาต่ออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเขาก็นวดแผนไทยได้ใช่ไหมเออเออ
ใช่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 นั่นแหละเป็นจุดเริ่มต้นในการทำร้านแรกเลยของออย
โอ้โหสุดยอดจริงๆแล้ว
อืม
มันโตขึ้นมาขนาดนี้ได้ยังไง
อืมเคยนั่งคิดกับตัวเองเหมือนกันนะ
เออเออเออ
<laughs> เพราะว่า ตอนจุดเริ่มต้นของออยเนาะออยแค่รู้สึกว่าออยอะอยากทำร้านสปาที่เป็นร้านที่เหมือนแบบให้ลูกค้ามาแล้วเป็น feel แบบมาบ้านเพื่อนอะพี่
อื
เออมาแล้วรู้สึกเป็นกันเอง
ม อันนี้แนวคิดเริ่มต้นเลยใช่ไหม
ใช่เป็นกันเองสบายใจแล้วพอมาทำแล้วลูกค้ารู้สึกผ่อนคลายเป็นสปาที่จับต้องได้อันเนี้ยเป็น
อื ม
mindset ตอนที่เราเซตตอนเริ่มต้นนะ
ตอนที่เราเริ่มใช่ไหม
ใช่แต่ทีเนี้ยจุดที่พี่เขียวถามออยใช่ไหมว่าแล้วมันโตมาขนาดนี้ได้ยังไง
เออ
สำหรับออยเลยอ่ะมันก็คือการที่หลังจากที่พอเราเริ่มทำไปแล้วสักพักหนึ่งอ่ะพี่ลูกค้าให้การตอบรับดีมากพี่เขียว
อือหือ ทางที่เป็นบ้านไม้น่ะนะ
พี่ โอ้ยลูกค้าขับเบนซ์มาจอด
<laughs> จริงไหม
เอ็นดูลูกค้ามาก แล้วแบบอยู่หน้าร้านแล้วร้านอยู่ตรงไหนเหรอคะไม่เห็นร้าน เดินเปิดประตูสวัสดีค่ะคุณลูกค้ามีร้านสปา
คือแสดงว่าทรงตอนแรกคือเหมือนไม่ใช่ร้าน
พี่ดูไม่มีใครดูออกว่าเป็นร้านสปา ไม่มีออยถ้าไม่ใช่เจ้าของอาจจะขับผ่านก็ได้เพราะมันเป็นบ้านไม้เก่าๆแต่เราไป
อ๋อ
renovate ข้างใน
อยู่ตรงนี้แหละใช่ไหม
ใช่ค่ะตรงนี้แต่ว่าอันนี้เป็นอาคารใหม่ที่ถูกสร้างมาทั้งหมดแต่ว่าอาคารเก่าอ่ะมันก็จะเป็นความเป็นบ้านไม้เก่าๆอ่ะพี่
อืม พี่กำลังนึกอยู่สมัยนั้นแถวนี้คือไม่มีร้านอะไรด้วยเปลี่ยวด้วยค่อนข้างเปลี่ยวมีแต่บ้านคนย้อมแย้มย้อมแย้มอยู่
ใช่ ใช่ ใช่ลูกค้าก็คงงงอะว่า
<laughs>
ลวงมาทำอะไรเปล่า <laughs> เออ
เออ แต่ก็เขาเห็นเราในทางช่องทางออนไลน์อย่างงี้ใช่ไหมใน Facebook อะไรเงี้ย
ใช่แล้วก็ออยว่าสิ่งที่ทำให้ลูกค้าแบบชอบในเราอะ
อืม
น่าจะเป็นเรื่องการบริการและความเอาใจใส่เพราะว่าถ้าเทียบแล้วจริงๆสมัยก่อนอะร้านนวดสปาเนาะก็จะมีนวดเยอะๆไปเลยแต่ร้านออยอะถือเป็นสปาร้านต้นๆของขอนแก่นที่
อืม อืม อืมอืม อืม
เราแบบขัดด้วยตัวสมุนไพรจริงๆแล้วก็ทำทรีทเมนต์หน้าแบบใช้เป็นหัตถการไม่ได้ใช้เครื่องแล้วลูกค้าก็เลยติดใจ
อืม อ
แล้วเขาก็เหมือนบือกต่อให้อ่ะพี่บอกต่อบอกต่อบอกต่อจนสุดท้ายแล้วแบบลูกค้าเริ่มล้นร้านเราก็เลยมานั่งคิดว่าเอาไงดีว่าต่อไปสุดท้ายตัดสินใจ
ม
อ่ะงั้นเราจะขยายร้านแต่จุดเริ่มต้นของการขยายนะพี่ <laughs> วางงบเอาไว้ว่าเต็มที่ไม่เกิน3 ล้านเอ้า
อืม
กัดฟันเลย3 ล้านยังไงก็ต้องรอด
สามล้าน อ่าเป็นไงครับเนี่ย
12 ล้าน <laughs> มันมายังไงไม่รู้อะ
<laughs> นี่ทำแล้วมันงอกว่ะ
อืม
อืม
feel คล้ายๆบ้านแล้วเป็นบานอะ <laughs> ไม่โทรหาย
<laughs> ไม่โทรหายใช่ใช่ใช่
มันยาวเลยอุ้ยแต่ว่ามันเป็น
เออ
มันก็เหมือนกับแล้วช่วงนั้นออยเจอโควิดด้วยนะพี่
อ๋อช่วงที่ขยายร้านพอจะทำร้านใหม่เสร็จ
ใช่คือก็ต้องบอกก่อนว่าตอนที่จากบ้านไม้เนี่ย
อือฮึ
เราก็คือกำลังจะสร้างใหม่ใช่ไหมโชคดีที่ลูกค้าเราอะมาเจอเราแล้วลูกค้าไม่ได้ทำร้านต่อเราเลยไปเช่าตรงพื้นที่ตรงนั้นอะ3
อือฮึ อือฮึ
ปี
อ๋อเช่าก่อนที่จะมาทำตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ตรงอพาร์ตเมนต์ใช่ค่ะซึ่งตรงเนี้ยก็สร้างไปเรื่อยๆเพราะว่าเรายังทุนน้อยอยู่ในตอนนั้น
ใช่เราต้องมีแล้วค่อยสร้างมีแล้วค่อยสร้างไปทำไปทีละเฟสทีละเฟสอ่า
ใช่ ทีละนิดทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบกลายโชคดีที่ได้ตรงนั้นเป็นที่สำรองแล้วลูกค้าก็ไปหาเราตรงนั้นได้
ใช่ไหม อืม อ่า
ใช่
ฮะซึ่งหาง่ายกว่าตรงนี้แน่นอน
เออ <laughs> สปาลับในตำนาน
<laughs> โอ้สปาลับจริงๆเอาจริงๆนะพี่รู้จักออยมาเกิน10
ค่ะ
ปีเนี่ย จนออยตั้งแต่ร้านเดิมจนร้านเนี้ย ยังไม่รู้เลยว่ามันอยู่ตรงนี้
จริงปะ
จริง เฮ้ยเคยพี่เคยจะพาแฟนไปทำเว้ยขับเอ๊ะมันต้องอยู่ ดูจาก คือตอนนั้นก็ไม่ได้ใช้ map นะแต่ก็เดาเอาเราเห็นเออเช็คอินบางทีเช็คอินผิดด้วย
อ่า อ่า
แถวศูนย์ราชการแหละขับไปเลยนู่นเลย
เออ ผิดร้านจ้า
ไม่เจอ ไหนวะเฮ้ยมันต้องแถวๆนี้ดิไม่มี
อ่า
ก็กว่าจะรู้อ่ะก็จนร้านนี้จนเปิดจนผ่านโควิดมาแล้ว
จนเสร็จแล้ว
จนเสร็จแล้ว
ใช่แต่ว่ากว่าจะผ่านโควิดได้นี่โอ้น้ำตานองอยู่นะพี่
ใช่ไหม
เพราะว่าเรามีทั้งพนักงานเนาะ
อือฮึ
แล้วก็ค่าใช้จ่ายที่เราต้องใช้แต่ว่าก็โชคดีที่ตอนนั้นน่ะเหมือนจุดเปลี่ยนอะออยไปเจอออนไลน์ด้วยในช่วงที่ร้านถูกสั่งปิดเพราะว่ามันไม่สามารถเปิดให้บริการได้
อืม อือฮึ มันต้องปิดร้านที่เป็นหัตถการทั้งหมดใช่ใช่
เออ ใช่แล้วก็เลยไปเจอออนไลน์แล้วเราก็เลยทำออนไลน์จนแบบเหมือนไปถูกทาง
อ่าฮะ
ก็เลยได้เงินจากการทำออนไลน์มาทำร้านต่อด้วยเงินสดทั้งหมดเลยพี่
โอ้โหสุดยอดก็คือธุรกิจออนไลน์ของเราอ่ะช่วยเลี้ยงพนักงานที่เรามีอยู่ด้วยแล้วก็ทำให้ร้านแบบโตขึ้นด้วย
ใช่ ถูกต้องถูกต้องค่ะ ใช่
โหเก่งมากนะเป็นคนเก่งจริงๆเป็นคนหาตังค์เก่งแล้วถ้าคน ที่รู้จักแล้วไม่รู้จักออยเงี้ยลูกค้าออยเงี้ยถ้ามองแบบผิวเผินเนี่ย อาจจะมองว่าออยแบบว่าก็ทำได้นี่ชีวิตดี
อ่าอ่า
เอ้ยถ้ากูมีตังค์แบบมึงอ่ะ
กูก็ทำได้ใช่ไหม
อันนี้กูก็ทำได้อันนี้พูดแบบหยาบๆเลยกูทำได้แน่นอนเนี่ยตั้งแต่วันที่ขึ้นเวทีสงกรานต์เป็น
อ่า
MC อ่ะ จนถึงวันเนี้ยมีอุปสรรคไหม
ออยว่าจริง
นอกจากโควิดเนี่ยอ่ะ
ๆจริงๆมันมีอุปสรรคหมดอะพี่งานทุกงานทุกอย่างอะนะ
อ่าอ่าอ่า
สำหรับออยจริงๆเนี่ยมันก็มีนอกจากโควิดมันมีอุปสรรคในเรื่องของพวกการเงินที่เรารู้กันเนาะแล้วก็ยังมีเกี่ยวกับเรื่องของพนักงานเอยอะไรเอยมันมีหมดเลย
อือฮึอือฮึ อืม
คือแล้วอีกอย่างหนึ่งอะพี่ก่อนที่เราอะจะไปถึง เป้าหมายที่เราวางไว้อะ
อ่า
มันจะต้องมีเหมือนช่วงเวลาทดสอบใจ
อ่า
ว่าเราจะไปถึงมันได้จริงๆหรือเปล่า
ใช่ใช่
ถ้ายูไปไม่ได้ยูก็จอดอยู่แค่ตรงนี้แหละแต่ถ้ายูไปได้ยูก็จะก้าวข้ามจุดที่แบบคุณคิดว่าคุณจะไปถึงได้อีกขั้นหนึ่ง
อืม อ
เออแล้วในืวันนั้นที่สิ่งที่ทำให้แบบ
ม
ออยได้เปลี่ยนแบบเหมือนแบบเปลี่ยนตัวเองเลยอะคือการที่ต้องขอบคุณโควิดนะไม่รู้สิออยรู้สึกว่าโควิดมันทำให้เราแบบเก่งขึ้นปรับตัวเก่งขึ้น
อืม อืม
เพราะถ้าไม่มีโควิดเข้ามาเราก็อาจจะยังทำในรูปแบบเดิมๆคงไม่ได้ดิ้นรนขวนขวายหาอะไรทำอย่างอื่นเพิ่ม
อ่า
แต่พอเราได้มาเจอกับแบบวิกฤตในตอนนั้นที่ทุกคนก็ต้องเจออะพี่
อ่าก็เจอกันทั้งประเทศเลยแหละ
ซึ่งต้องบอกว่าจริงๆแล้วธุรกิจสปาหายไปเกือบครึ่งหนึ่งนะคะ
แน่นอน
อืมมันเหมือนกับเมื่อก่อนถ้าเป็นเมื่อก่อนเราไม่เจอจริงๆเราจะรู้สึกถ้าใครพูดอะไรแบบนี้มันดูโลกสวยเนาะ
อ่าอ่า
แต่พอเราเจอจริงๆอ่ะมันก็คือการที่ก็มันต้องเกิดขึ้นแล้วอ่ะ
อืม
แล้วเราจะทำยังไงให้มันไปต่อได้แล้วเราจะทำยังไงให้ร้านเราเสร็จได้ทำไงให้พนักงานของเรายังคงอยู่กับเราต่อได้แล้วมันเลยทำให้เรามีแรง
อืม
active อะเพื่อที่จะแบบทำทุกวิถีทางเลย
อืมอืม อืม
เพื่อให้เราหาเงินมาทำร้านเนี่ยต่อได้
อืม
เออแล้วมันก็ทำได้จริงๆ
อืม
ใช่พี่
สุดยอดเลยก็คือเราใช้คนรอบตัวเราเนี่ยเป็นแรงผลักดันให้เราไปถึงจุดหมายที่เราวางไว้แล้วธุรกิจออนไลน์หรือการขายของอะไรเงี้ยยังทำอยู่ไหมตอนนี้
ใช่ ใช่ ทำค่ะ
ก็ทำคู่ขนานกันไปเลยโอ้สุดยอดเลยก็กลายเป็นว่าจากวิกฤตก็ได้เป็นธุรกิจเพิ่มมาอีกอันหนึ่ง
ถูกต้อง ถูกต้องแล้ว <laughs> เป็นน้ำหล่อเลี้ยงในชีวิตเลย
อืม ใช่ไหมแล้วตอนนี้ meaura เนี่ยจะมีการขยายสาขาอะไรเพิ่มไหม
ตอนนี้ meaura เรามีสาขาที่เวียงจันทร์หนึ่งที่ ใช่ค่ะที่ลาวเนาะแล้วก็ตอนนี้
อืม อือฮึ
มีคุยค่ะมีคุยแต่ว่ายังไม่ได้
อือฮึ
จบ process กันมีคุยอยู่ว่าเขาต้องการอยากที่จะแบบมาเป็น partner ร่วมกันกับเราแต่คิดว่าจะไม่ได้ขายเป็นไชายขาด
อ๋อ อ่ากำลังจะถามเลย
อาจจะเป็นการแบบ co กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราอยากที่จะเข้าไป
อือฮึ
manage ให้แบบภายใต้แบรนด์เราได้ด้วย
ใช่เพราะว่าถ้าย้อนกลับไปจริงๆอ่ะ สิ่งที่ทำให้เราประสบความสำเร็จถึงวันนี้จริงๆคือการที่ออยใส่ใจลูกค้า
อืมจริงจริงจริง
ถูกไหม เออตอนที่เป็นบ้านไม้ที่ขับเบนซ์มาก็คือเขาติดเพราะเราใส่ใจเขาถูกไหม
ใช่ ใช่
เออ
คานเข่าเสิร์ฟนะพี่น้ำเนิ้มอ่ะ
จริงป่ะ
จริงตัวเองอ่ะเป็นคนทำเซตให้กับลูกค้ามาก่อนคือคนอื่นอุ้ยไม่ต้องทำขนาดนี้แต่สำหรับเราอ่ะเราไม่ได้รู้สึกว่าแบบลูกค้าเหนือเรานะแต่เราแค่รู้สึกว่าอยากให้การที่เขาอ่ะก้าวเท้าเข้ามาในร้านของเราอ่ะเขารู้สึกแบบว่าเขาเป็นคนพิเศษจริงๆคือโลกภายนอกแม่งเราเจออะไรเยอะแยะมากอ่ะพี่อะไรที่มันบั่นทอนจิตใจอะไรที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาต้องเปรียบเทียบกับคนอื่นอะไรที่มันทำให้เขารู้สึกว่าเขาแบบแย่ไม่ดีพอหรืออะไรเงี้ยแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณก้าวเท้าเข้ามาใน
อืม อืม เออเออ อืม อืม
meaura คุณจะรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่สำคัญของเราและอยากให้บรรยากาศเนี้ยหรือการที่คุณอยู่ในร้านเนี้ยมันฮีลใจคุณเนี่ยเป็นอีกหนึ่ง key ที่เราอยากเซตให้กับลูกค้าที่มาร้านเรา
โห นี่แหละจริงๆแล้วอ่ะไม่พี่ว่าแบบไม่ใช่แบบว่าดวงจังหวะหรืออะไรหรอกมันคือการ ตั้งใจทำและใส่ใจของออยมากกว่า
ขอบคุณค่ะ
ดูใครจะไปคิดได้ขนาดนี้บ้าหรือเปล่าโอ้โหพี่พาแฟนมาทำคอร์สเจ้าสาวพี่ยังเขินเลยเฮ้ยไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้ <laughs> ธรรมดาก็ได้ครับ
แต่รู้สึกดีไหม
เขิน <laughs> รู้สึกดีรู้สึกดีแต่มันเขินมันเขินอะ
แต่จริงๆรู้สึกดีเห็นไหม ครั้งแรกลูกค้าเขินทุกคนแต่หลังจากนั้นลูกค้าจะเริ่มชิน
ใช่ไหม อ
แล้วก็จะรู้สึกืว่าโอ๊ยดีจังเลยเพราะไปที่อื่นไม่ได้แบบนี้
ม ไม่ได้แบบนี้อันนี้
ใช่
พี่ฟันธงเลยว่าไม่มีอย่างนี้
ใช่
ต่อให้ <laughs> ต่อให้ร้านที่แพงกว่านี้ก็ไม่ได้เท่านี้
ขอบคุณค่ะ
จริงๆอันนี้ใส่ใจลูกค้ามาก งั้นก็แสดงว่าไอเนี้ยก็คือเป็นทริคจริงๆว่าจะถามออยเลยว่ามีทริคในการทำธุรกิจยังไงแต่จริงๆพี่ว่าพี่ได้คำตอบละ
อืม
ก็คือ ตั้งใจและใส่ใจ
ใช่
อืมเนี่ยมันจะประสบความสำเร็จเอง
อืม สำหรับออยนะพี่ออยว่าธุรกิจทุกอย่างอ่ะมันมี
อืม
signature ของตัวเอง
อ่าฮะ
เรามีลายเส้นเรามีลายเซ็นของตัวเองอยู่แล้วอ่ะพี่และเราไม่ต้องเปรียบเทียบกับใครคือถ้าวันนี้เรารู้สึกว่าฉันอยากเปิดร้านนวดเปิดร้านสปาแล้วทำราคาถูกๆให้คนมานวด
อ่าฮะ อืม
ทุกร้านทำแบบนั้นเหมือนกันหมดได้
ใช่ใช่ใช่
ตัดกันด้วยเรื่องราคาแต่มันไม่ได้
จาก 300 200
value เลยนะ แล้วสุดท้ายร้านก็อยู่ไม่ได้พี่แต่ถ้าวันนี้เราอะสร้าง
150ก็มี ใช่ใช่
value ที่ลูกค้ารับได้และตัวเราเองก็อยู่ได้มัน win-win ทั้งคู่อะธุรกิจมันก็ประสบความสำเร็จเราจะไม่ไปตัดเตะตัดขาตัวเองและเราจะไม่ไปตัดห่วงโซ่อาหารของตัวเองแน่นอนแต่ถ้าวันนี้
อืม อืม อืม
เราเห็นคุณค่าของสิ่งที่เราทำอะมันจะยิ่งแบบเพิ่มพูนอะพี่แล้วมันจะยิ่งทำให้ลูกค้าเองอะเขาก็ยิ่งภูมิใจในการที่เขามาหาเราเขาไม่ได้มาเพียงเพราะว่าเอ้ยมันถูกกว่าร้านนั้นเพราะท้ายที่สุดแล้วมันจะมีร้านที่ถูกกว่าเราอยู่แน่นอนแต่ถ้าวันนี้เขามาหาเราเพราะคุณค่าที่เรามีอะ
อืม อืม อ่าอ่าอ่า
ใครก็ก๊อปคุณค่าเราไม่ได้พี่
เออมันคือตัวเราเว้ยเออคือตัวเรา
ความใส่ใจแบบนี้การดูแลลูกค้าแบบนี้
เออ โอ้โหเก่งมากเลยว่ะเฮ้ยว้าวมากเลยจริงๆรู้จักกันมาเลยไม่เคยมานั่งคุยกันอย่างนี้เออ
แต่ไม่เคยมีเวลาได้คุยกันแบบนี้เนาะ
แบบว้าวว้าวว้าวค่อนข้างว้าวเลยทีเดียวพี่ก็ได้แรงบันดาลใจจากออยด้วย
ขอบคุณค่ะ
อืมเก่งมากเก่งมาก
ดีใจมากวันนี้พี่เขียวมาก็ไม่คิดว่าจะได้มาพูดคุยอะไรแบบนี้เหมือนกัน
ใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยอีกนิดนึง ตั้งแต่วันนั้นที่จับไมค์อยู่เวทีสงกรานต์จนถึงวันเนี้ย
อืม
มีเสียน้ำตามีร้องไห้ไหม
<laughs>
กับการเนี่ยกับการที่เรา ทำธุรกิจทำให้ตัวเองอยู่รอดได้เนี่ย
โอ้พี่มีอยู่แล้ว
ใช่ไหม
แล้วจะบอกเลยว่าก่อนเสร็จร้านเนี้ยออยอะเดินมาร้องไห้ที่ร้านเนี้ย ตลอดเลย
เหรอ
คือมันหมายถึงว่าเวลาตอนที่เราเจอปัญหาแล้วก็มานั่งมองแบบเสาทุกต้นไอ้เวลาพูดตอนนี้มันดูตลกนะแต่ตอนนั้นอะตอนไม่เหนื่อยจะรู้สึกว่าไม่อยากไปต่อแล้วอะ
เออ เออ จริงไหมคือตึกมันขึ้นมาแล้วเนี่ย
อย่างเงี้ย ขึ้นมาแล้วแล้วเราก็มานั่ง และไอ้ที่มึงสร้างเนี่ยมึงจะเอาให้เป็นแบบเศษปลักหักพังเหรอ
อืม
แล้วก็คุยกับตัวเองแล้วก็ ไม่หรอกกูเห็นภาพแล้วว่าร้านกูแม่งต้องเสร็จสิวะ
อืม
เท่านั้นแหละพี่เดินออกไปแบบไฟลุกเลยแล้วก็ออกไปทำต่อ
ใช่ไหม เอาไปทำต่อทำต่อ
มันเหมือนเอาความเหนื่อยอะทิ้งไปแล้วเราก็เอาพลังอะเดินออกไปใหม่
อ่า อืม
เพราะการทำธุรกิจหรือการเอาไม่ว่าจะเป็นพิธีกรก็ดีหรือว่าจะเป็นแบบการเป็นเจ้าของร้านก็ดี
อือฮึ อืม
แต่ละงานมันมีความยากของมันที่มันไม่เหมือนกันอยู่แล้วอะตอนพิธีกรก็ร้องไห้ในรูปแบบนึง
อืม อืมอืมอืม
แต่เราเป็นอีกรูปแบบที่แบบว่าความเครียดมันจบในหนึ่งวันได้
อ่าถูกถูกอันนั้นอะ
เพราะว่าเราเป็นฟรีแลนซ์เนาะตอนนั้นใช่ไหมแต่ว่าพอเราเป็น
ใช่ใช่
owner หรือว่าเราเป็นเจ้าของธุรกิจเองอะพี่ความเครียดมันไม่ได้มีแค่ตัวเรา
อืม
แต่เราอะต้องดูแลพนักงานดูแลร้าน
อืม
มันก็จะมีความเครียดที่แตกต่างกันออกไปอีกแต่ท้ายที่สุดแล้วอะพอมันเหมือนกับพอเรารู้ตัวว่าเรามีเป้าหมายอะไรอะ
อืมอืม อือฮึ
เป้าหมายอะมันจะทำให้เราเดินหน้าต่อโดยที่แบบมันตัดความเครียดได้ไวขึ้น
อ๋อ
อืม ใช่
อืมสุดยอดเลย
<laughs>
แล้วอันนี้พี่ก่อนจากกันพี่ถามนิดนึง ฟรีแลนซ์กับเจ้าของกิจการกับ owner เนี่ย
อืม
เราว่าอันไหนมีความสุขกว่ากัน
เอาว่ามันมีความสุขทั้งสองรูปแบบอะพี่จริงๆมันไม่มีงานอะไรที่มีความสุขมากกว่ากันไม่มีอะไรดีหรือแย่กว่ากันแต่ทุกอย่างอะมันมีความสุขในรูปแบบของมันเสมอ
อ่าฮะ อืม อือฮึ อ่าฮะ
ก็คืออย่างตอนที่ออยทำพิธีกรอะออยมีความสุขกับการที่ออยได้แบบมองลงไปข้างล่างแล้วเห็นคนแบบมีความสุขเขา joy กับการที่เราได้แบบเอ้ย entertain เขาเราได้แบบว่าทำให้เขามีรอยยิ้มทำให้เขาหัวเราะไปกับเราได้แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยการทำงานของเราในวันนั้นอะมันมีความสุขมากทุกวันนี้ก็ยังคงแบบประทับใจแล้วก็รักในงานพิธีกรอยู่
อือฮึ เออ ยังจำวันนั้นได้อยู่ใช่ไหม
ใช่แล้วก็ต้องขอบคุณงานพิธีกรที่ทำให้ออยอะเดินทางมาถึงวันนี้เพราะเงินส่วนหนึ่งของการทำร้านมาจากการที่เป็นเงินเก็บของพิธีกรครึ่งหนึ่งเลยอะ
โอ้โหเก็บเงินเก่งเนาะ
ใช่ ใช่ แต่ว่าถ้าสำหรับในมุมของการเป็นเจ้าของธุรกิจเนาะพี่เรามีความสุขคือเรามีผู้คนที่อยู่กับเรา
<laughs> อืม อืม
เรามีทีมงานเรามีลูกน้องเรามีแบบพนักงานซึ่งมันก็จะเป็นแบบอีก
อืม อือฮึ
moment หนึ่งที่เรารู้สึกว่าเอ้ยวันนี้เราอะเติบโตขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนะ
อ่าฮะ
you ไม่ได้แบบแค่เลี้ยงปากเลี้ยงท้องอยู่นะแต่ you อะดูแลพนักงานหรือคนที่อยู่กับ
อ่า
you แล้วเขาก็ไปดูแลแบบครอบครัวเขาอีก
ครอบครัวเขาอีก
ใช่มันเป็นความสุขที่แบบเรารู้สึกว่าเราเติบโตแบบขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งซึ่งทุกๆครั้งเวลาที่เราเหนื่อยหรืออะไรเงี้ยเราจะไม่ได้แค่โฟกัสว่าโอ๊ยเหนื่อยจังเลยไม่อยากทำดีกว่าไม่ใช่แต่เรารู้สึกว่าพอเราเหนื่อยปุ๊บเรากลับมาเฮ้ยเรามีพนักงานว่ะเฮ้ยเรามีทีมงานเราว่ะเฮ้ยเราจะทำยังไงให้เราไปได้ไกลแล้วก็ดีกว่านี้
เออ อืม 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 เราเห็นหน้าเขาแล้วเราก็แบบ
ใช่ เห็นทีมงานแล้วท้อไหมลุง
<laughs> ใช่ใช่ไหมมันจะแบบ
เดินเข้ามาทีมงานตาดำๆยังไงก่อน
เออแล้วฮะ <laughs> มา
ไม่ท้อแล้วตอนแรกกำลังจะท้อไม่ท้อไปต่ออะไรอย่างเงี้ย
เอาเอาเอาไม่ท้อละ อืม <laughs> เออ
ใช่มันก็เลยเป็นความสุขแบบคนละรูปแบบซึ่งออยชอบทั้งสองแบบเลยนะพี่
ใช่ไหม
ใช่
แล้วอยากกลับไปโฟนอีกสักมีแรงไหวไหมเนี่ยตอนเนี้ย
จริงๆมีลูกค้าติดต่อมาจริงๆอ่ะใจไม่เคยอยากทิ้งงานพิธีกรเลยพี่รู้ปะเพราะมันเป็นอาชีพที่ทำให้เรามีวันนี้แต่สิ่งที่ทำให้ไม่ได้รับอะเพราะว่าด้วยความที่ธุรกิจที่เราทำเนาะแล้วออยมีออนไลน์ที่ออยต้องเดินทางไปนู่นมานี่ตลอดเนี้ยเราเลยทำให้เรารับงานพิธีกรไม่ได้เพราะถ้าเรารับปุ๊บ
<laughs> ใช่ไหม อืม อืมอืม อ่าฮะ มันด้วยเรื่องเวลาด้วยเนาะใช่ไหม
เราก็ต้องไปเลื่อนเขามันเสียเครดิตเราก็เลยกลายเป็นแบบได้เลิกทำพิธีกรไปโดยแบบปริยายอะพี่แต่ถ้ามันเป็นงานคนรู้จักกันหรือคนที่แบบแบบเขาตั้งใจจริงๆเนี้ยออยก็ไปให้
อ๋อ อ๋อเรื่องเวลาเนาะ อ่าฮะ อ่า
แต่ก็อาจจะไม่ได้เยอะเหมือนเมื่อก่อนแล้วแล้วก็เราก็มาทำธุรกิจของเราแล้วใช่
อ่า อ๋อ โอเค
ใช่แต่ก็คิดถึงตอนที่เราโฟนกันตอนที่เราสนุกกัน
ใช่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 เออมันก็เป็นอีก
ใช่
feel หนึ่งจริงๆแหละ
ใช่
feel ฟรีแลนซ์เนาะมันก็สนุกกับตัวเราเองแล้วก็คนอื่น
ค่ะ
สุดท้ายยิ่งกว่านั้น
ครับ
พี่ไม่อยากให้ คนอื่นมีปัญหาเหมือนพี่จะได้ไม่ต้องขับไปศูนย์ราชการอะไรเงี้ย
อ่า
ฝากร้านหน่อย
บอกพิกัดแล้ว
<laughs> ฝากร้านหน่อย
ขอบคุณมากที่เปิดประเด็นนี้ค่ะ ก็เชิญนะคะ meaura สปานะคะ นอกจากสปาก็คือมีนวดด้วยมีทรีทเมนต์หน้ามีครบทุกอย่างเลยนะคะ ร้านของเราอยู่ไม่ไกลจากตลาดจอมพลค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็เข้ามา ในซอยกสิกรทุ่งสร้าง 13 นะคะ ขับมาประมาณ
อือหือ
200-300 เมตร แล้วก็เลี้ยวขวามาไม่เกินอีก 200 เมตร ร้านอยู่ขวามือเลยค่ะ
โอเคมองเห็นง่ายแน่นอนคราวนี้
ใช่ แน่นอน
แน่นอน
ใหญ่เลย
ถ้าจะ search Google Map อะไรเงี้ยต้อง search ว่า
search คำว่า meaura สปาก็จะขึ้นมาเลยค่ะ
ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษ
ใช่ค่ะ
โอเควันนี้ขอบคุณน้องออยมากสร้างแรงบันดาลใจมากๆสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวพี่เองด้วย
ขอบคุณมาก ขอบคุณค่ะ
เก่งมาก จ้าค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
โอเค